นี่นะคะ วัดทรงเสวยนะคะ ร้านกาแฟทรงเสวยค่ะ มีที่ให้อาหารปลาด้วยนะคะ แวะกันมาเยอะๆนะคะ อันนี้นี่นะคะ ขอดูไหนดูแก้วกาแฟหน่อยค่ะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ ทานคู่กับเค้กนะคะ แวะกันมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ข้างล่างจะเป็นที่ให้อาหารปลานะคะ แพปลาเหมือนกันค่ะ ให้ข้างบนก็ได้ค่ะ ข้างๆก็มีสวนหย่อมนะคะ นี่นะคะ มีแมงมุมขยุ้มซับด้วยนะคะ บรรยากาศภายในร้านค่ะ จะซูมเข้าไปดูนะคะ